คำเตือน เนื้อหาของเกมมีความรุนแรง เจ้าของเนื้อหาต้องการจัดเพื่อเสพเนื้อเรื่องนะจ๊ะ Capcom Complete เอ้ย Present เชี่ยแม่ง เช็ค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  อันนี้ เอ้ยลืมลูกอ่ะอันนี้โอเค เอาขอบคุณมากนะเฮ้ย เฮ้ยใครเดินมาวะ
Hey,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีก 2 นาทีก็จะถึงการเวลาการแข่งขันแล้วนะเว้ย
you're on in 3 minutes. My name's Chuck.
กูชื่อชัก
Yeah. Look,
เยี่ยเยี่ยกูเข้าใจ
release
อะไรวะกูแปลไม่ออก
And,
อ๋อฉันต้องการให้คุณเซ็นสัญญาตรงนี้นะเพื่อเข้าไปใน stage หรือเปล่าวะ
Her name is Katie.
ลูกกูชื่อเคที่เฮียแม่ง
Can you take her somewhere safe?
พาเธอไปที่ปลอดภัย ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวพ่อจะไปขับรถแข่งนะ
Go with the nice man, Katie.
ไปเร็ว
Don't worry.
มันไม่ได้เป็นอะไรมากมายหรอกนะเคที่ รออีกไม่นาน บุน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  Dead Rising 2 บุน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  โอ้มันจะช้าไปไหนเนี่ย cutscene มันก็ยาวยาวยาวจุงเบย อะไรวะ โอ้โห ซอมบี้นะมันต้องขับรถชนซอมบี้เคยเล่นหรอนะ
Hey, buddy.
เฮ้ยเพื่อน
I heard you lost your wife in Vegas.
อะไรวะ มึงต้องแพ้แน่ๆเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกกูเนี่ยเป็นคนฆ่าซอมบี้ได้มากที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เหี้ยแม่ง
Save it for the show, shithead.
อะไรวะ รู้สึกมันไม่ได้มีได้ยินเสียงอะไรเลย อ๋อ นี่ไงเสียงบินรถแถวบ้าน <laughs> จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะ บอกแล้วไม่ต้องปีนอะไรมากมายฮะ Welcome to Fortune City American Entertainment Playground บึ้นบึนบึ้นบึน ชักนี่คือเป็นนักขับรถไงจำได้จำได้น้องบอกมา
And now, it's time for America's most dangerous game
และตอนนี้อเมริกัน ที่อันตรายได้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น อะไรเธอเรียลิตี้อะไรสักอย่าง ประมาณว่า อะไรผาดโผนอะไรสักอย่างเนี่ยนะ คนแรก ทอยคิงทอยคิงอ๋อ ITK แม่งอ่านชื่อไม่ออกว่ะ รู้แต่ว่าคำว่าคิงแค่เดียวคำเดียว อเมริกันว่าไงบ้างนะ ฉันก็หาย ความมันเหลือเกินประมาณนั้น เพราะว่าคืนนี้ฉันมีของขวัญให้ทุกคนนะ อะไรวะซอมบี้อ๋อเราต้องให้พวกคนพวกเนี้ยฆ่าซอมบี้ประมาณนั้นมั้งแปลไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะ
Let's send them a little message. You gotta be willing to risk it all if you're ever really gonna.
พร้อมหรือยังเอาวินบิ๊ก ใส่หมวก จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์ ไม่ใช่แล้วมึง <laughs> 3 2 1 go โอ้กูต้องได้ที่หนึ่งไปเลยไอลีออนไปเลยไปเลยกูต้องได้ที่หนึ่งเว้ยวู้เยี่ย bitch โอ้เยี่ยโอ้อ๋อสวัสดีครับผม Thebreakout C.G นะหรือว่า Connor Jacker จาก Thebreakout C.G นะวันนี้เราจะมาเล่น Dead Rising 2 กันนะ โอเคครับเราทำchapter 0ก่อนเลย อันนี้เขาจะให้เราขับรถนะ หลังจากนี้ก็จะเกิดเรื่องราวประหลาดประหลาดนะ ตอนนี้ผมได้ที่หนึ่งเว้ย กูต้องได้ที่หนึ่งเว้ยโอ้เยี่ย bitch โอ้โห you fucking zombie อ่ะฮ่าฮ่าว้าโอ้9 บาทแล้วเว้ย เฮ้ยทำไมรอบนี้กูมาเร็วกว่าเพื่อนนะ ช่างแม่งเลยตอนนี้10,000อะโอ้เยี่ยเยี่ยเยี่ย เออเยี่ยเยี่ยยู อีก20วินะจะมี อะไรไม่รู้จะลงมาทับคนที่ขับรถอยู่นะ หรือซอมบี้ก็ว่ากันไปนะฮะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ผมที่หนึ่งนะไม่มีใครแซงผมได้นะแม้แต่ลีออนนะลีออน <coughs> อุ้ยไอสัตว์โอ้ย ชนกูทำมะเขืออะไรเนี่ย นะที่หนึ่งเป็นของกูคนเดียวนะ อะไรเราได้ผู้ชนะแล้วเขาคนนี้คือ อะไรคือใครคือใคร กูไปข้ามเลยแล้วกันนะ <laughs> และ ผู้ชนะของค่ำคืนนี้คือ ผู้รอดชีวิตเขาคือชักเกียน โอ้ยมี <laughs> เราจะมีอะไรนะ big money อ่ะ big money ก็เงินใหญ่ๆ
I was hoping for a better ride from you, Chuck.
ไม่ต้องเลยชักมีลูกแล้วเว้ยมีลูกมีเมียไม่ต้องมาอ่อยเลยอีชะนีมึง ไม่ต้องเลย ไอ้ตรงนี้แปลอะไรผมไม่รู้นะผมไม่ได้มี skill อะไรขั้นเทพขนาดนั้นนะ น้อย อ่ะ loading ไอ้เชี่ยแม่ง โอเคครับเข้าสู่ฉากต่อไปนะฮะกำลัง loading รอแป๊บ โอเค มาแล้วเว้ย มันไม่มีปัญหาอะไรเลยไอสัตว์ก่อนไม่ทัน ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยจากซอมบี้ประมาณนั้น ตอนนี้ Fortune Town มีแต่ซอมบี้ทั้งนั้น Paper Wheel อ่านว่าแปลว่าอะไรวะ เบีย เบียเบียเบียไอ้เจ้าเจ้าไม่ตอนนี้นะคะโอ้ยบิชโชไม่ใช่แล้ว อ๋อประมาณน่ามีพวกม็อบนะไม่ต้องการ ซอมบี้เนี่ยกลัวว่าจะเป็นภัยมาเด็กพวกมึงตายห่านะ <laughs> ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะ ก็เลยจะตั้งม็อบขึ้นมาเพื่อประท้วงประมาณนั้นมั้ง โอ้ขี้เกียจอ่านจุงเบย ตัวนี้ใครเข้ามาวะ ชื่ออะไรวะ อ๋อประมาณว่าครอบครัวของเขานี่โดนซอมบี้เด็กตายนะไม่ใช่ <laughs> ปึ้ง ปิดประตู นั่นไปเฮ้ยมึงทำอะไรอยู่วะกรีน อ๋อต้องไปกรีนรูมไม่ใช่กิน ห้ามพลาดละงานเนี้ยเย็ด เย็ดเปียด อันนี้เขาก็จะสอน guide arrow นะ เป็นพวกแบบลูกศรตามบนหัวเราตรงเนี้ยว่าเราจะไปทำภารกิจที่ไหนกันบ้างนะ ซึ่งภารกิจที่มาทำนี่คือแบบไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนนะ ต้องมีใครสักคนนะ ไม่งั้นมันใหญ่ไม่ดูแล้วมันก็จะอยู่ไม่ได้ มันจะกลายเป็นตดหมีนะฮะ เฮ้ยแหลกแหลกแหลก frame rate ตกไอ้เหี้ย โอเค ไปตามลูกศรนะ ตรงนี้ก็คือห้องน้ำก็คือเอาไว้ save นะ โอเค save เหี้ยไม่ save ก่อน เฮ้ยบางทีก็ save เลยก็ได้นะ กันไหมกันไหม เอานี้เลย เล่นใหม่ตั้งแต่แรกเลยล่ะ เราต้องไปห้องอะไรนะ safe house นะอันนี้คือ Amber นะ Amber ว่าไง yo bitch มากดลิฟต์ตรงนี้นะ โอเค มันจะเข้า cutscene นะ ตีดิง มาแล้วเว้ย อู้ ว่าไงชักคืนนี้เราจะไปทำอะไรกันไหมประมาณนั้นมั้ง <laughs> เฮ้ยแต่ว่านายมีลูกมีเมียแล้วว่ะโอ้โหเดินแม่งแบบ <laughs> ดูยักษ์ไอ้ยักษ์ดูชักดูชัก กูดไนท์สุภาพสตรีเยส ซัมเบล็ก โอเคครับภารกิจนี้รู้สึกว่าเขาจะให้เราไปเอาซ่อมเหล็กกันนะฮะ <coughs> อุ้ยเกิดอะไรขึ้น บ๊อบ item base the bench ไอชี้กูยังอ่านไม่ทันจบเลย ลิฟ อะไรวะ อันนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะไม่เคยแตะสักครั้งเลย <laughs> เพิ่งแตะเคที่ลูกของกู พลังช้างสาร ทำไมหน้ามึงนิ่งจังวะแบบว่าหน้ามึงนิ่งมากแต่กูออกเสียงแบบเยอะมากเลยนะ โอ้ my god โอ้ my god ไม่อยากเป็นอย่างนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับฉันเลยโอ้โหเยอะบิชโช ตัวนี้มันก็น่าจะกลายเป็นซอมบี้นะโอเคครับผมจะไม่รู้เรื่องอะไรต่อไปแล้วนะตรงนี้ แห่ โอ้ไม่นะ ยำ อยากแดกตดหมี ตดหมี เฮ้ยไม่กูไม่ใช่ตดหมีเว้ย มีคนมาช่วยเรานะ เสื้ออะไรสักคนไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาขัดขวางไว้ทำไมนะสงสัยอยากตายมากขนาดนั้นสงสัยแบบประมาณว่าเฮ้ยแม่งมีซอมบี้แล้วมันไม่น่าจะมีผู้รอดชีวิตนะโอเคตรงนี้เขาจะให้เราหาเคที่นะผู้รอดชีวิตคนอื่นช่างแม่งนะไม่ต้องไปสนใจนะ ปล่อยแม่งไป โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอย่า ไปเลยมึงไปเลยนะมึงไปเลยเฮ้ยมึงโอ้มันซอกใส ไปเลยไปเลยกูจะไปหาลูกของกูไอ้เหี้ย เคที่เคที่ เฮ้ยเคที่กูโดนแดกเฮ้ยกระเป๋าเฮ้ยไม่ใช่แล้ว มึงออกจากตัวเธอไปเลยนะตัวเธอ เฮ้ยแม่งไม่ใช่เคที่นี่หว่า หยิบกระเป๋านะ เคที่แม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ในตู้นั้นหรือเปล่าวะ แน่นอนนะมันต้องอยู่ในตู้เฮ้ยไปไกลๆเลยนะไปไกลๆส้นตีนเป็ดเลยนะ อ๋อนี่พ่อเองเหรอโอ้มันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อหนูไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วแม่ล่ะ เคที่ฟังพ่อก่อนนะเราต้องหนีออกไปจากที่นี่นะอะไรวะ เราต้องหาที่หลบหนี ไปนะเราต้องพาเคที่หนีไปนะ หนีไปห้อง safe house นะเพื่อ อะไรวะ เอาไปฮะ ตามลูกศรนั้นไปนะที่มันสอนคือ arrow key เอาว่าไงชื่ออะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก นะเราต้องพาไปนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าไงแพทใช่แพท อยู่คนเดียวไปก่อนนะเว้ย นั่นไงไอ้เชี่ยคนตายเยอะเลยว่ะ โอเคแล้วเราต้องไปRoyal Flush Plaza นะเราก็พาไปที่ห้อง Security เอ้ยไม่ใช่ดิ ห้อง Safe Room นะแล้วก็ห้อง Security นี่จะมีเคที่นั่งอยู่ Platinum Style เอ้ย Strip อ่านว่า Strip เปล่าวะ Strip Strip we are Save your game โอ้รู้แล้วครับว่าต้องเป็นห้องน้ำนะ ถ้าเราหาซอมเบกไม่ได้เราก็ไปหาตามอะไร pawn shop อะ ทำหน้ารอ ฮะโอ้ไม่นะมันจะเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย ภาคแรกกูก็ยังไม่พอแล้วภาคสองอีกแล้วเนี่ย ภาคแรกนี่ไม่ลง PC อย่างนี้ ลงภาคสองหวังว่าภาคสามคงจะลงนะเนี่ย อยากแดกโตดหมี เฮ้ยมึงอย่าไปมึงพากูไปก่อนเฮ้ยมึงอย่าไปเดี๋ยวผัวกูลากไปก่อนเลยโอเคไอ้เหี้ย อะไรค้างไหนเคที่เหี้ยแม่งแปลตรงตัวเลย ไปที่ safe house เร็ว ไอ้เหี้ยเรากูกด W ค้างแล้วเนี่ย งามงามอยากแดกต้นหมี โอเคครับเราต้องพา เคที่กับชักไปที่ safe house นะเพื่อพาเคที่ไปที่ห้องปลอดภัยพ่อง แล้วก็เราต้องวิ่งไปนะที่ Fortune City แล้วก็เราต้องไปที่ Royal Flush Plaza ตรงนี้ก็ไม่รู้ใครปล่อยเชื้อซอมบี้ออกมานะ เหมือนกับว่าเมื่อกี้ตอนที่เราขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วซอมบี้เผลอไปกัดใครบางคนแล้วก็กัดไปเรื่อยๆนะ <laughs> ถ้าเดาไม่ถูกเอ้ยถ้าเดาไม่ผิดนะ ไอ้ตุดหมี <laughs> ไม่ใช่ละ รู้สึกแม่งแบบ loading มันเยอะเหลือเกิน โอเค โอเคครับ เข้าฉาก cutscene นะ
It's gonna be okay now, Katie.
อย่าออกไปไหนนะลูก เคที่ อยู่แต่ในนี้นะ เชื่อฟังพ่องบ้างนะ เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมมันไม่มีสัญญาณอ่ะนะ ประมาณนั้นมั้ง
She was looking right at me and
ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไร ฉันรู้สึกไม่ชอบมันเลยนะ และฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันกลัว <laughs> ฉันกลัวไง มันคือความกลัว มันคือความกลัว เฮ้ย ทำไมประตูเปิดได้วะ ปิ้งปง นี่คือ ซูริวันเนี่ย ชื่อซูริวันเปล่าวะ อ๋อ ลืม ผมไม่เคยเล่นเลย ผมไม่เคยเล่นนะ คนนี้เขาจะเป็นผู้ที่ให้ห้องที่ใช้คอมไบนะ โอ้โห นี่ผมไม่รู้เลยนะ ไม่เคยเล่น เฮ้ย ทำไมโดนข่วน
It's an example.
อ๋อ
Right? It's okay. It happened a long time.
เข้าใจละ
It's a matter of time before she turned.
เข้าใจละ
I've got some
อ๋อ ประมาณว่าต้องเอาซอมเบก
You better have
ก็มึงมีอยู่ทำไมมึงไม่ฉีดให้ลูกมึงไปเลยวะ
and the rest you ain't.
ทำไมต้องไปหาอีก เอ้ย ผมไม่รู้ ผมไม่เล่นเลย ผมไม่เคยเล่นมาก่อน
Yeah, the reserves will already be mobilized.
อีก 3 วัน เราต้องออกไปจากที่นี่ได้
Just
ประมาณนั้นมั้ง
quarantine the city, and that takes time. They'll enter the city at first light, 3 days.
ไปที่ เอ้าอ่านไม่ทันไอ้สัตว์
That's the standard procedure.
The Standard Audio
Here.
The Truck
Couch and security.
ไม่ใช่
Why don't you take her in there?
<coughs> ต้องพาเธอไปที่ห้อง Security ตูม เอ้ย ตูม <laughs> แตง FCS เดี๋ยวกูไฟเองนะ ไม่ต้องห่วง อ่ะ กูไม่ไฟดีกว่า กูเดินไปดมตดหมีด้วย โอเค ไปละ ปิดประตู ปิดประตู มึงอย่าเข้ามานะเว้ย เออ นี่ใครวะ ประมาณว่านักส่งหนังสือพิมพ์มาวะ แม่งเวียนหนังสือพิมพ์อยู่ เนี่ย ก็จะเจอคนหนึ่งนะ โอเค แล้วก็พาเคที่ของเรานะ มาที่ห้อง security room นะ พาเขามานั่งเล่น นะ หยิบ ซอมเบล็ก ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเฮียอะไรเลยวะ หรือว่ากูเปิดเสียงเบาไป โอ้ยช่างแม่งเอ้ยเล่นอย่างนี้ก็ได้ไหม
You let me worry about that.
Wanna go wanna go home ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง
How long have you?
ใครวะเนี่ย
I was There's a pharmacy.
จริงๆก็ อ๋อ มันต้องไปหาอีกอันหนึ่งที่ Royal Fun นะ เอามาฉีดชักแล้วก็เคที่นี่เอง <coughs> หรือเปล่าวะ รู้สึกว่าเหมือนเคที่จะโดนข่วนด้วยนะฮะเมื่อกี้
If you find
ตามนั้นเบย
that way we can
เอาโทรศัพท์ติดตัวไปด้วยนะ เวลามีอะไรเกิดเรื่องอะไรเราจะได้โทรหา
closed circuit cameras on.
มึงจะให้ภารกิจมาให้กูใช่ไหมเนี่ย มึงให้โทรศัพท์มาเนี่ย ถ้ากูไม่มีภารกิจกูก็เล่นของกูได้ไง แต่นี่มึงให้ภารกิจกูไง
Chuck, if you find
ตามหามันให้เจอแล้วอยู่รอดให้ได้นะชัก
I'll do what I can.
แล้วฉันจะทำ
Keep an eye on my daughter, okay?
My daughter โอเค อ๋อ น้องสาวของคุณโอเคไหม หรือว่าพี่สาววะ เฮ้ย มัน sister ไอ้เหี้ย ลูกของคุณไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้ผู้หญิงนั้นถามนะ <laughs> ไม่ใช่น้องสาว Fortune City อ๋อ ได้แล้ว ไปซื้อหนัง AV ดีกว่า ไม่ใช่ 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 โอเคครับ ตอนนี้ก็นะ เราต้องไปหาซอมเบล็กให้เคที่นะ อันนี้เราสามารถ co-op ได้แล้วนะ ซึ่งภารกิจ co-op นี้ผมจะมา co-op กับใครนี้ต้องรอดูกันนะ เย่ โอ้โอ้ย ตอนนี้เวล2แล้ววะ เร็วจุงเบย เย่ นะ ก็ save ไปก่อน save ไปก่อน save ไปก่อน <laughs> โอเคครับ สำหรับคนที่จะมา co-op กับผมนี้จะเป็นใครนะ ก็ติดตามได้นะ ในคลิปหน้า <laughs> คลิปหน้าเลยแหละ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ อย่าลืมมาซอกไซไลค์และสับตูดไก่กันด้วยนะ สวัสดีครับ